มาที่ Starbucks นะครับ ชิมแซนด์วิช สลัดไข่ครับ รูปร่างหน้าตาก็คล้ายๆกับ ที่ ร้าน Coffee Bean นะครับ วัตถุดิบที่เขาใช้นะครับ ขนมปังนิ่มๆ สีอมฟ้าๆมีขอบนะฮะ
บางทีมันไม่
ไข่ต้มขาว ไข่แดง หัวหอม มายองเนสนิดหน่อย เนยนิดๆนะครับ อันนี้ผมเดาดูนะ เหมือนเขามิกซ์คนกันมานะครับ แล้วก็มาทาบนขนมปังอีกทีนะ แล้วก็ทำแบบไม่เหนียวเนอะหนะด้วยนะครับ มันก็ เวลาหยิบกินเนี่ย มันค่อนข้างแห้งเลยทีเดียว มันไม่เลอะนิ้ว นี่เป็นข้อดีนะครับ สนนราคาคือ หนึ่งร้อยห้า บาท สองชิ้นใหญ่นะครับ
ว่า
ตกชิ้นละ
จืด
ห้าสิบสอง
จืดนะ
จุดห้าศูนย์ บาท ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์นั่นเองนะครับ ราคาพอๆกับร้าน Coffee Bean นะฮะ พอทานแล้วนะครับ เอ่อ รู้สึกว่ามี texture
จืดๆแต่มีความ
ของความนิ่มและความหยาบ คือมันไม่ใช่ความหยาบนะ เป็นความแบบ หัวหอมที่มันกัดไปแล้วกรวบกรวบอะไรเงี้ยครับ ผสมกับความอุ่นนุ่มของไข่
เหมือนมีแค่ไข่
และขนมปัง texture
ไข่แบบ
ที่
มีแค่
ขณะเคี้ยวเนี่ยครับมีความน่าสนใจมากเลยนะครับ เอ่อ
ได้กลิ่นไข่ได้กลิ่นขนมปัง simple ขนมปังนิ่ม แต่หน้าไม่มีขอบ
เอ่อ เรื่องขอบของขนมปังนี่ผมอยากที่จะ ถ้าผม ถ้าผมทำเองนะครับ ผมจะเอาขอบขนมปังออกไปนะครับ ผมไม่ชอบขอบขอบขนมปังเท่าไหร่ แต่ผมก็ชอบรสชาติแบบนี้สุดนะครับ ที่หลังจากที่ชิมมาจากทุกร้านนะครับ เอ่อ
โอเคอะ simple มาก
มัน simple นะครับ สามารถรับรู้รสชาติของวัตถุดิบอย่างง่ายดาย
แต่ไม่ออกรส ไข่มัน
โดยไม่ต้องปรุงแต่ง
มันแบบ
อย่างเยอะนะครับ กินแบบนุ่มๆ ซึ่งมันก็จะต่างกับร้าน
ไม่รู้อะไร
อ่า Coffee Bean Coffee Bean นี่คือเขาจะ หอมเนยขึ้นมาเลยนะ
ไข่
คือเนยจะ จะเป็นตัวชูขึ้นมาเลย สรุปนะครับ ความอร่อยก็เป็น เป็นความอร่อยแบบธรรมชาตินะครับ
อันนี้ตรงกลางสุด
เป็นแบบ simple is the best นะครับ ก็ ชอบครับ จะเอาไปพัฒนา ลองไปพัฒนา นำไปปรับปรุงและใช้ให้เป็นของเราลองดูครับ